สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณ krutukta อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป.2 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนนะคะ กิจกรรมที่เราทำไปในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ คุณครูก็มีวิดีทัศน์นะคะ เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดแสงนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูกันเลย
แหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงสามารถจำแนกได้2ประเภท คือ แสงที่มาจากธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางวัน และในตอนกลางคืน เราก็มีดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย และพืชธรรมชาติบางชนิดที่สามารถเปล่งแสงออกมาจากตนเองได้ ยังมีอีกนะครับ เช่น ปฏิกิริยาเคมีในตัวของหมึก กระพรุน และปลาน้ำลึกอีกหลายชนิด ประเภทแสงที่ประดิษฐ์สร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่น แสงจากเทียน ไฟฉาย หลอดไฟ โทรศัพท์มือถือ และอื่นๆ แสงเหล่านี้ได้จากการคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาทั้งสิ้น แหล่งกำเนิดของแสงนั้นมีมากมายครับ และการประดิษฐ์สร้างของมนุษย์นั้น ก็ยังมีการคิดพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้เกิดความสะดวกและคุ้มค่าในการใช้งาน
พอนักเรียนดูวิดีทัศน์เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่าแหล่งกำเนิดแสงหมายถึงอะไร นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ แหล่งกำเนิดแสงก็หมายถึงวัตถุที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรบ้างเด็กๆบอกคุณครูได้ไหม ติ๊กตอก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 บอกคุณครูได้ไหมเอ่ย ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะก็จะมีแสงจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยนักเรียนเป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยนักเรียนนะคะ มีการเดินทางหรือว่าการเคลื่อนที่ของแสงคือ เป็นแนวตรงแล้วก็ได้ทุกทิศทางเห็นไหมคะ นักเรียนก็จะสังเกตจากแสงของดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าจะมีการเดินทางเป็นแนวตรงแล้วก็ได้ทุกทิศทางเลยเห็นไหมคะ อันนี้แค่มีก้อนเมฆมาบดบังใช่ไหมคะ จึงทำให้เรา มองเห็นแสงได้นะคะ เหมือนกับที่กิจกรรมที่มีควันธูปนั่นเองเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ไหมคะ คงเห็นเนาะต่อไปนะคะ ก็มาดูแสงจากอะไรคะหิ่งห้อยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ แสงจากหิ่งห้อยในที่มืดๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหิ่งห้อยเนี่ยมีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เวลาที่หิ่งห้อยนะคะบินตามป่าในที่มืดๆเนี่ยนักเรียนจะทำให้แสงสว่างของหิ่งห้อยเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณครูชอบมากๆเลยนะคะ
นอกจากแสงจากหิ่งห้อยแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่ายังมีแสงอะไรอีกคะที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง บอกคุณครูได้ไหมคะ ขอยกตัวอย่างอีกแค่ หนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือ เทียนไขนะคะ อันนี้นะคะ เปลวเทียนไขนะคะ ก็ให้แสงสว่างนะคะ สมัยแต่ก่อนนะคะ ยังไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราก็ใช้เทียนไขหรือว่าใช้ตะเกียงนะคะ ในการนำทางหรือว่าเป็นแสงสว่างนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อันนี้แหละค่ะ เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะ
ภาพนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าทำไมเวลาเราส่องไฟไปที่ ดวงตาของแมวนะคะทำไมแมวนะคะทำไมตาของแมวเนี่ยถึงมีแสงสว่างนะคะสะท้อนกลับมาหาเราคะเกิดจากอะไรคะก็เพราะว่าแมวนะคะมีเยื่อพิเศษนะคะที่ สามารถสะท้อนแสงในตอนกลางคืนได้มนุษย์ทำไม่ได้นะคะเด็กๆมนุษย์ทำไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูกิจกรรมนะคะของกิจกรรมเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะว่าเราจะสามารถมองเห็นแสงสว่างได้ยังไงถูกต้องไหมคะเอ๊ะทำไมเราจึงสามารถมองเห็นแสงสว่างในที่มืดๆได้นะคะเราก็จะมีการทดลองดังนี้เลยนะคะไปดูกันนะนักเรียนก็สังเกตดูในวิดีโอนะคะนี่นะคะอันนี้คือเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ปิดกล่องนะคะปิดกล่องทำไมคะเพื่อให้มืดๆเจาะรูในการสังเกตข้างในกล่องนะคะ นี่ค่ะก็จะมีรูลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้นะคะเด็กๆจะเห็นว่า ภายในกล่องนะคะยังไม่ได้จุดเทียนไขนะคะเด็กๆคิดว่าคนที่ส่องเข้าไปเนี่ยจะมองเห็นวัตถุข้างในกล่องไหมคะดูสิมืดเลยนะคะแสดงว่ามองไม่เห็นนะคะเห็นไหมคะแสดงว่าเขามองไม่เห็นนะคะ มาดูนะคะเมื่อเราจุดเทียนไขเข้าไปภายในกล่องนะคะที่มีความมืดๆนะคะนักเรียนคิดว่าเมื่อเราส่องเข้าไปภายในกล่องเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ในกล่องไหมคะ มาดูกันนะให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ นี่นะคะเขากำลังมาดูแล้ว นี่พอเราจุดเทียนไขแล้วเป็นยังไงคะ สามารถมองเห็นวัตถุภายในกล่องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลนะคะ แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงที่มีชื่อว่าเทียนไขในนั้นนะคะ เราก็สามารถมองเห็นได้นะคะ สรุปก็คือ แหล่งกำเนิดแสงนะคะ มีการเคลื่อนที่นะคะ เป็นแนวตรงแล้วก็ได้ทุกทิศทางเลยในลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ถ้าคุณครูถามนะคะว่า มีการเคลื่อนที่เป็นยังไง หรือว่าให้นักเรียนวาดรูป นักเรียนจะต้องวาดลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องมีหัวลูกศรด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพหิ่งห้อยนะคะ คุณครูก็เอาตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเนาะ เป็นภาพหิ่งห้อยนะคะ ในตอนกลางคืน เป็นไงคะ สวยงามมากเลยนะคะ
คุณครูจะขอทิ้งท้ายด้วยคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดแสงนะคะเจอกันใหม่นะคะ นักเรียนในสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานคุณครูของวันจันทร์กับวันอังคารนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สำหรับในคาบเรียนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของตัวกลางของแสงกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาใหม่ ถ้าน้องๆคนไหนต้องการที่จะทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่แล้ว ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะคะ น้องๆคิดว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องพลาสติกขุ่นใบนี้คืออะไรคะ น้องๆไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะคะ ว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องคืออะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าน้องๆไม่สามารถเห็นสิ่งที่อยู่ภายในกล่องได้อย่างชัดเจนใช่ไหมล่ะคะ แล้วน้องๆทราบหรือไม่คะ ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องๆมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในกล่องได้ไม่ชัดเจน ถ้าน้องๆอยากทราบคำตอบแล้วก็ลองไปดูเรื่องราวของเจมในวันนี้กันนะคะ รับรองเลยว่าเจมจะพาน้องๆไปหาคำตอบได้แน่นอนเลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกำลังจะไปที่ห้องทดลองของดร.ปราดครับ แต่ผมไม่ได้จะไปหาดร.หรอกนะครับ ผมจะไปหาพี่เทียนไขต่างหาก ก็คราวที่แล้วพี่เขาสัญญาว่าถ้าเจอกันคราวหน้าจะเล่าเรื่องตัวกลางของแสงให้ผมฟังต่อนี่ครับ เพื่อนๆก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่านอกจากตัวกลางโปร่งใสแล้ว ลักษณะของตัวกลางประเภทอื่นๆ จะเป็นยังไง ผมว่าเราอย่ามัวโอ้เอ้กันอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ เรารีบไปหาพี่เทียนไขกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่เทียนไขอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย อยู่สิหนูนี่ไงพี่อยู่ทางนี้ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วทำไมพี่ต้องไปหลบอยู่หลังแผ่นพลาสติกขุ่นๆแบบนั้นด้วยล่ะครับ พี่ก็กำลังจะสอนเจมส์เรื่องตัวกลางโปร่งแสงอย่างที่สัญญาเอาไว้ไงล่ะ แต่เจมส์ต้องหาพี่ให้เจอก่อนนะ พี่ถึงจะยอมสอน เจมส์ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วบอกมาสิว่า พี่อยู่หลังแผ่นพลาสติกอันไหน
น้องๆลองช่วยเจมพิจารณาดูสิคะ ว่าพี่เทียนไขตัวจริง อยู่หลังแผ่นพลาสติกอันไหน
โอ้พี่เทียนไขครับแผ่นพลาสติกมันขุ่นจะตายถึงผมจะเห็นว่าหลังแผ่นพลาสติกน่ะเป็นเทียนไขแต่ผมก็แยกไม่ออกหรอกนะครับว่าอันไหนคือพี่เทียนไขตัวจริง <laughs> ไม่แปลกหรอกที่เจมส์จะแยกไม่ออกก็แผ่นพลาสติกขุ่นน่ะเป็นตัวกลางของแสงประเภทตัวกลางโปร่งแสงไงล่ะ ผมไม่เห็นเข้าใจเลยครับ ก็ตัวกลางโปร่งแสงคือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างเป็นบางส่วนไงล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงเราก็จะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนมากนัก อ๋ออย่างนี้นี่เอง ว่าแต่เมื่อไหร่พี่จะออกมาจากหลังแผ่นพลาสติกสักทีล่ะครับเนี่ยมันมองเห็นไม่ชัดแบบนี้ยังไงยังไงผมก็ทายไม่ถูกหรอก ฮ่าฮ่าพี่ก็แอบไปอย่างนั้นแหละรู้อยู่แล้วว่าเจมส์ต้องทายไม่ได้ นอกจากแผ่นพลาสติกขุ่นแล้วยังมีอะไรอีกบ้างหรอครับที่จัดเป็นตัวกลางโปร่งแสงผมนึกไม่ค่อยออกเลยพี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ พี่ไม่บอกง่ายๆดีกว่าแต่พี่จะมีตัวเลือกให้เจมส์ลองพิจารณาดูด้วยตัวเองนะ รับรองเลยว่าไม่ยาก ถ้าเจมส์เข้าใจลักษณะของตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็ต้องทำได้แน่นอน
น้องๆช่วยเจมส์จำแนกตัวกลางของแสงทั้งสองประเภททีนะคะ ถ้าสิ่งใดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ก็ให้นำมาใส่ในกล่องตัวกลางโปร่งแสง ส่วนถ้าสิ่งใดเป็นตัวกลางโปร่งใส ก็ให้นำมาใส่ในกล่องตัวกลางโปร่งใสค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ
เก่งมากค่ะ ตอบถูก
ใช่แล้วครับ เยี่ยมไปเลยครับ ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ว้าวที่จริงแล้วตัวกลางโปร่งแสงมีอยู่หลายชนิดเลยนะครับเนี่ยแถมยังเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลย ใช่แล้วล่ะแต่เรื่องราวของตัวกลางของแสงยังไม่หมดเท่านี้นะเจมส์เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาเล่าให้ฟังต่อ ดีเลยครับขอบคุณนะครับพี่ที่วันนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าตัวกลางโปร่งแสงคืออะไร
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆลองพิจารณาดูสิคะ ว่าเราสามารถใช้อะไรได้จากสมบัติของตัวกลางโปร่งแสงได้บ้าง น้องๆอาจจะลองสังเกตจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวก็ได้นะคะ เมื่อได้ข้อสรุปแล้ว ก็ลองนำความเห็นที่ได้มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เรื่องราวในคาบเรียนนี้ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระไม่น้อยเลยนะคะ แต่ความสนุกของคาบเรียนวิทยาศาสตร์ยังไม่หมดนะคะน้องๆ เพราะว่าเจ้าเจลลี่จอมหิวกำลังรอน้องๆอยู่เลยค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมที่จะพบกับกิจกรรมสนุกๆแล้ว ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะคะ ในคาบเรียนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับตัวกลางของแสงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประเภทแล้วนะคะน้องๆ เจ้าตัวกลางชนิดที่ว่านี้มีลักษณะเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่าเรามาลองสรุปข้อมูลเกี่ยวกับตัวกลางของแสงที่เพิ่งได้เรียนไปกันดีกว่าค่ะ ตัวกลางโปร่งแสงคือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้เป็นบางส่วนยังไงล่ะคะ ดังนั้นเมื่อเรามองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงเราก็จะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนมากนักค่ะ